ทีนี้หลักเกณ์นในการเลือกกรรมฐานข้อต่อไปก็คือเรื่องของขีดขั้นของความสำเร็จที่กรรมฐานนั้นๆจะให้ได้เราก็มาดูว่ากรรมฐานไหนจะให้ได้ผลสำเร็จในการปฏิบัติได้แค่ไหนซึ่งก็คือเราจะดูว่าให้ได้สมาธิขั้นไหนนั่นเองก็ดูตามลำดับกรรมฐานที่ให้ผลสำเร็จมากที่สุด ได้สูงสุดก็คือให้ตลอดตั้งแต่สมาธิขั้นต้นไปจนถึงจบฌานสูงสุดเราพูดกันว่าได้จบฌานสี่กรรมฐานที่ให้ได้ผลถึงสูงสุดอย่างนี้ก็คือกสินสิบกับอาณาปานาสติรวมเป็นสิบเอ็ดอย่างแล้วต่อไปที่ให้ได้ผลรองลงมา ได้เฉพาะฌานที่สี่เท่านั้นอันนี้ก็คืออุเบกขาพรหมวิหารในพรหมวิหารสี่หรืออัปปมัญญาสี่นั้นข้อสุดท้ายคือเบกขาอุเบกขา,านี้ก็ให้ได้ฌานสี่ฌานที่สี่ไม่ใช่ฌานทั้งสี่เพราะาอุเบกขานั้นมีในฌานที่สี่นี้สำหรับผู้ที่บำเพ็ญพรหมวิหารเป็นกรรมฐานเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนกรรมฐาน เป็นกรรมาฐานข้อแรกๆอาจจะเจริญเมตตาหรือกรุณาผู้ทิตามมาพอข้อสุดท้ายเขาก็จะมาได้ถึงฌานสามได้สูงสุดแค่นั้นแล้วต่อจากนั้นก็ต้องเปลี่ยนมาใช้อุเบกขาภูมิหารได้ฌานที่สี่หมายความว่าอุเบกขาโภมิหารนี้เป็นเฉพาะจาะจงฌานที่สี่เท่านั้นนี้ต่อไปที่ว่าได้ฌานที่หนึ่งถึงสาม ก็พูดพร้อมกันไปแล้วกับอุเบกขาพรหมิหารนั้นได้แก่พรหมิหารสามข้อตนพรหมิหารสามข้อตนเมตตากรุณามุทิตาก็จะให้ได้มาจนกระทั่งถึงชาติที่หนึ่งที่สองที่สามพอถึงชาติที่สี่ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นอุเบกขาอย่างที่ว่านแล้วนีต่อไปกรรมาฐานที่ให้ผลรองลงมาคือได้แค่ชานที่หนึ่งที่เราเรียกว่าปฐมชาน ก็จะมีหลายอย่างได้แก่อสุภาสิบที่พิจารณาซากศพสิบอย่างน,น,นั้นได้อย่างมากสูงสุดก็ได้แค่ปฐมฌานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกายคตาสติสติที่ไปในกายหรือสำรวจร่างกายเห็นอาการ32อันนี้จะเป็นกรรมฐานที่ใกล้เคียงอยู่จะพวกเดียวกันพวกนี้จะให้ได้ผลสำเร็จแค่ปฐมฌานเท่านั้น แล้วทีนี้ต่อไปที่ให้ได้ต่ำกว่าน,นี้ก็มีอีกคือได้ไม่ถึงฌานได้แค่สมาธิที่ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิซึ่งจะได้พูดต่อไปกรรมฐานที่ให้ได้ผลแค่อุปจารสมาธิคือสมาธิขั้นจวนเจียนขั้นยังไม่แน่แน่ยังไม่ถึงขั้นฌานนี้ก็จะได้แก่อนุสติเจ็ดข้อแรกอนุสตินั้น ตั้งแต่พุทธานุสติมาก็จะได้แค่อุปจารสมาธิเท่านั้นแล้วนอกจากอนุสติเจ็ดข้อแรกก็อุปสมานุสติพิจรารณาภาวะที่สงบจากกิเลสและความทุกข์คือน,นิพพานก็เช่นเดียวกันก็ให้ได้แค่อุปจารสมาธิเท่านั้น แล้วก็อาหารเรปฏิกูลสัญญากําหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารก็ตามจตุธาตุาวัฏฐานกําหนดพิจารณาร่างกายว่าเป็นที่ประชุมของธาตุสี่ก็ตามพวกนี้ได้แค่อุปจารสมาธิเป็นอย่างสูงไม่ได้ถึงฌานอันนี้ก็ต้องทราบไว้ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นท่านก็แสดงเหตุผลเหมือนกันคือว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยการใช้ความพิจารณา ต้องใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นจิตที่พิจารณากําหนดสิ่งที่ลึกซึ้งอย่างเนี้แล้วก็มีความกว้างขวางโดยการพิจารณาอย่างเรื่องนิพพานเนี่ยความหมายอะไรต่างๆนี่กว้างขวางมากจิตที่จับอยู่กับสิ่งนี้ที่มีความกว้างขวางลึกซึ้งเนี่ยจะแน่วแน่ลึกลงในสมาธินิดยาอุปมาไว้ว่าเหมือนเอาเรือ ไปจอดในกลางทะเลใหญ่ทั้งกว้างทั้งลึกสมอนี้ยังไม่ถึงพื้นยังไม่ถึงก้นทะเลหรือก้นหมหาสมุทรเรือก็ลอยแม้จะจอดก็ไม่นิ่งสนิทเพราะฉะนั้นคนที่ทำสมาธิเดียวสัยกรรมฐานจะพวกนี้แล้วก็ได้แค่อุปจารสมาธิอย่างที่ดีขึ้นเป็นหน่อยที่ได้ปฐมฌานมื่อกี้ ก็ได้แก่เจริญสุภาสิบแล้วก็กายคตาสตินั่นก็มีเหตุผลเหมือนกันบอกว่าเป็นอารมณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวถ้าบอกว่าอารมณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวนี้ก็จะทําให้ใจเข้าถึงสมาธิได้ลึกซึ้งยากก็จะได้แค่ปฐมฌชานมีอุปมาไว้บอกว่าเหมือนเรือนี่แหละที่ไปจอด แม้จะจอดในที่ที่น้ําไม่ลึกเท่าไหร่อย่างในแม่น้ําแต่ถ้ากระแสน้ําเชี่ยวก็จอดนิ่งได้ยากเหมือนกันอารมณ์ของอสุภะและกายคตาสตินั้นมันเหมือนกับน,น้ําเชี่ยวเพราะฉะนั้นก็นิ่งสนิทได้แค่ปฐมฌชานอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องขีดขั้นความสําเร็จที่กรรมฐา,าน,นนั้นๆจะให้ได้ อันนี้สุดท้ายที่เหลืออยู่อันหนึ่งก็คือ,อรูปสี่กรรมฐานนี้ได้บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของอรูปประชานโดยเฉพาะเป็นอารมณ์เป็นภาวะในปฐมัในอรูปประชานซึ่งเป็นขั้นสูงแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นของเฉพาะสําหรับอรูปปานโดยตรงเท่านั้นคืออรูปสี่ก็เป็นเรื่องของอรูปประชานสี่ก็ตรงไปตรงมาตรงลงว่าที่เราน่าจะสนใจตอนนี้ก็คือว่า กรรมฐานอื่น36อย่างที่ให้ผลตามลำดับตั้งแต่สูงสุดมาจนกระทั่งได้แค่อย่างต่ำได้แค่อุปจารสมาธินี่ในบรรดาขีดขั้ขนความสำเร็จของกรรมฐานที่ให้สมาธิต่างๆนี้ก็มีข้อสังเกตพิเศษว่ากัดสินสิบเนี่ยได้ให้ผลสำเร็จได้ถึงสูงสุดคือถึงครบฌานสี่ เช่นเดียวกับอนาปานสติแต่ท่านบอกว่ากสินสิบนี้ให้ได้ชานเร็วด้วยเพราะว่ามันเป็นของที่หยาบชัดเจนเป็นของที่เป็นรูป,ปรธรรมแล้วก็กำกับจิตได้ดีแล้วอาศัยอากสินนละอาศัยการได้นิมิตด,ด้วยการทำสมาธิอาศัย การได้นิมิตเมื่อเอากระสินมาเพ่งจ้องเนี่ยจะทําให้เกิดนิมิตได้ง่ายนิมิตที่ต้องการนี่เมื่อเราใช้กระสินจะทําให้เกิดได้ไวเมื่อเกิดนิมิตไวนิมิตนั้นไปถึงขั้นแล้วมันก็จะเกิดสมาธิที่ต้องการแต่ท่านก็นเน้นเข้าไปอีกว่าในบรรดากระสินทั้งหลายนั้นวันนักกระสินคือกระสินประเภทสีเนี่ยยิ่งช่วยให้ได้สมาธิไวกว่ากระสินอื่นๆทั้งหมดโดยซ้ํา อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอาจจะเป็นได้เหตุนี้ในโบราณเราจึงได้ยินบ่อยว่าชอบมีก,การเพ่งกสินกันคือทําสมาธิโดยใช้กสิศน,น,นี่ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเมื่อกรรมฐานต่างๆเหล่านี้นั้นให้ผลสําเร็จได้ไม่เท่ากันอันนี้เมื่อกี้เราเลือกกรรมฐานในตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเลือกตามที่เหมาะกับจริตเพื่อช่วยจิตในขั้นต้นให้ได้สมาธิอย่างน้อยขั้นต่ําก่อน กรรมฐานที่เหมาะกับจริตของเรานั้นว่าอาจจะนําเราไปสู่สมาธิได้ไวขึ้นแต่ว่ามันให้ผลสําเร็จไม่สูงทีนี้ในเมื่อเราได้ผลสําเร็จขั้นต่าๆสมาธิขั้นต่าเราจะต่อ,อยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนกรรมฐานเพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการเข้าถึงสมาธิสูงขึ้นไปสูงกว่าที่กรรมฐานของตนจะให้ได้ผลได้ก็จะต้องเปลี่ยนไปเอากรรมฐานอื่นที่ให้ผลได้สูงขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของขีดขั้นความสําเร็จที่กรรมฐานนั้นๆจะให้ได้ซึ่งก็เป็นข้อพิจารณาหรือหลักเกณฑ์นในการเลือกกรรมฐาน